ลองคิดดูครับ ถ้าคุณเกิดมาในครอบครัวชาวนา มีเพียงเสื้อผ้าไม่กี่ชุด ไม่มีทุน ไม่มีเส้นสาย แล้ววันนี้กลายเป็นมหาเศรษฐีระดับประเทศ คุณทำได้ยังไง ยินดีต้อนรับครับ นี่คือฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ช่องที่พาคุณเจาะลึก mindset การเงิน และแรงบันดาลใจจากทั่วโลก สำหรับชาวจีนรุ่นก่อน จุดเริ่มต้นแทบทุกคนคือความยากจน แต่สิ่งที่พวกเขามีมากที่สุดคือ ความขยัน อดทน และไม่ยอมแพ้ พวกเขาเชื่อว่า ถ้าทำมากกว่าคนอื่นวันละนิด ผลลัพธ์จะสะสมจนกลายเป็นความมั่งคั่งในที่สุด สมมุติว่าคุณคือชาวจีนในหมู่บ้านห่างไกล คุณทำไร่ตอนเช้า ตกเย็นไปขายผักที่ตลาด เงินที่ได้อาจมีเพียง 20 หยวนต่อวัน แทนที่จะใช้หมด คุณเลือกเก็บไว้ 5 หยวนทุกวัน ผ่านไป 1 ปี คุณมีเงินเก็บเกือบ 2,000 หยวน เงินก้อนนี้กลายเป็นทุนซื้อจักรยาน เอาไว้ขนผักไปขายเพิ่ม รายได้ของคุณพุ่งขึ้น 2 เท่าในปีถัดมา แล้วบทเรียนที่เราควรเอามาใช้คืออะไรครับ 1. เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ไม่ว่าคุณมีเงินน้อยแค่ไหน ถ้าเก็บสม่ำเสมอ มันจะโต 2. ทำต่อเนื่อง ขยันอย่างเดียวไม่พอ ต้องขยันทุกวัน 3. ใช้เงินเก็บต่อยอด ไม่ใช่เก็บเฉยๆ แต่หาวิธีทำให้เงินงอก ชาวจีนหลายล้านคนเริ่มจากศูนย์ แต่ด้วยความขยัน อดทน และเก็บเล็กผสมน้อย พวกเขาพลิกชะตาชีวิต จากแรงงานเป็นเจ้าของธุรกิจ จากคนจนเป็นเศรษฐี และนี่คือ DNA ที่ทำให้จีนทั้งประเทศ กลายเป็นอภิมหาอำนาจเศรษฐกิจของโลกวันนี้ ถ้าคุณอยากสร้างความมั่งคั่งในแบบของตัวเอง เริ่มจากความขยันวันนี้ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องฟังทุกวันให้เป็นนิสัย เพื่อไม่พลาดตอนต่อไป แล้วเจอกันใน EP 2 วัฒนธรรมเก็บเล็กผสมน้อยจนรวยจริงครับ
คุณรู้ไหมครับ วัฒนธรรมหนึ่งที่ฝังลึกในชาวจีนมาหลายพันปี คือการเก็บเล็กผสมน้อย และมันคือกุญแจที่ทำให้หลายครอบครัวจีน พลิกจากความจนไปสู่ความมั่งคั่ง ยินดีต้อนรับครับ คุณกำลังฟัง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ช่องที่จะถอดรหัส mindset และวิธีคิดจากทั่วโลก เพื่อให้คุณนำไปสร้างชีวิตที่มั่นคงและมั่งคั่ง สำหรับชาวจีน การออมไม่ได้หมายถึงแค่เก็บเงินในกระปุกหรือในบัญชี แต่มันคือวิถีชีวิตที่เริ่มตั้งแต่การประหยัดค่าใช้จ่ายเล็กๆ และเปลี่ยนทุกเศษเงินให้มีคุณค่า คำสอนโบราณบอกไว้ว่า หยดน้ำรวมกันเป็นมหาสมุทร และนั่นคือภาพสะท้อนที่แท้จริงของการเก็บเล็กผสมน้อย สมมุติคุณมีรายได้วันละ 100 หยวน คุณเลือกเก็บไว้ 20 หยวนทุกวัน ผ่านไป 1 เดือน คุณจะมีเงินเก็บ 600 หยวน และใน 1 ปี คุณจะมีเกือบ 7,000 หยวน เงินก้อนนี้เพียงพอสำหรับการเริ่มต้นเล็กๆ เช่น เปิดร้านค้าหรือซื้อต้นทุนเพิ่ม จากเงินเก็บเล็กๆ ทุกวัน กลายเป็นโอกาสในการสร้างรายได้ใหม่ แล้วเราจะเอาหลักคิดนี้มาปรับใช้ยังไง 1. แบ่งเก็บทันทีที่ได้เงิน ไม่รอ ไม่ผัดวัน เพราะเงินจะหายไปกับรายจ่ายเล็กๆ 2. แยกบัญชีเป้าหมาย เพื่อให้เห็นชัดว่าเงินที่เก็บจะพาเราไปถึงอะไร 3. ให้คุณค่ากับเศษเงิน เพราะเศษเงินวันนี้อาจกลายเป็นทุนใหญ่ในวันหน้า ชาวจีนรุ่นแล้วรุ่นเล่าพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความมั่งคั่งไม่ได้มาจากก้าวกระโดด แต่มาจากก้าวเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกวัน เงินเก็บเล็กน้อยกลายเป็นทุน ทุนกลายเป็นธุรกิจ ธุรกิจกลายเป็นความมั่งคั่ง ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตการเงิน เริ่มวันนี้ครับ เก็บเล็กๆ ที่คุณคิดว่าไม่สำคัญ แล้วคุณจะเห็นว่ามันสร้างความเปลี่ยนแปลงใหญ่ได้จริง ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าถึงเวลาต้องเริ่มเก็บจริงจัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องฟังทุกวันให้เป็นนิสัย เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจในทุกๆ ตอนครับ แล้วพบกันใน EP 3 การศึกษาเท่ากับบันไดสู่ความสำเร็จ คุณเคยได้ยินคำพูดนี้ไหมครับ ถ้าอยากเห็นอนาคตของจีน ให้ไปดูโรงเรียนวันนี้ เพราะสำหรับชาวจีน การศึกษาไม่ใช่แค่ความรู้ แต่มันคือบันไดที่พาไปสู่ความสำเร็จ ยินดีต้อนรับครับ คุณกำลังฟัง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ช่องที่จะถอดรหัส mindset และวิธีคิดจากทั่วโลก เพื่อให้คุณสร้างชีวิตที่มั่นคงและมั่งคั่งได้จริง
ในสังคมจีนการศึกษาไม่ได้เป็นเพียงทางเลือก แต่มันคือหน้าที่ของทุกครอบครัว พ่อแม่หลายคนยอมทำงานหนักเกินวันละ 12 ชั่วโมง เพื่อลงทุนกับการเรียนของลูก เพราะเขาเชื่อว่าการศึกษาคือ ตั๋วที่จะเปลี่ยนชีวิตลูกให้ดีกว่ารุ่นพ่อแม่ ลองจินตนาการครับ เด็กสองคนเกิดในครอบครัวชาวนาเหมือนกัน คนแรกเลือกหยุดเรียนเพื่อช่วยทำงาน คนที่สองขยันเรียนจนได้ทุนเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำ 10 ปีต่อมาชีวิตของทั้งสองคนอาจต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะการศึกษาเปิดประตูให้กับโอกาสที่ใหญ่กว่า แล้วเราจะนำหลักคิดของชาวจีนมาใช้ยังไง 1. ลงทุนในตัวเองก่อน ไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียน หนังสือ หรือทักษะใหม่ๆ 2. เรียนต่อเนื่องตลอดชีวิต ไม่หยุดที่ใบปริญญา แต่หมั่นอัปเดตตัวเองเสมอ 3. ใช้ความรู้สร้างมูลค่า อย่าเรียนเพื่อจำ แต่เรียนเพื่อนำไปต่อยอดสร้างรายได้หรือสร้างธุรกิจ ประเทศจีนมีคำพูดว่า เพชรจะเป็นเพชรได้ต้องถูกเจียระไน และการศึกษาก็คือการเจียระไนชีวิตของเราให้แวววาวขึ้น แข็งแกร่งขึ้น และพร้อมเปล่งประกายบนเวทีโลก ถ้าคุณอยากเห็นชีวิตตัวเองก้าวไกลกว่าที่เป็นอยู่ อย่าหยุดเรียนรู้ครับ เพราะทุกทักษะที่คุณสะสมวันนี้ จะกลายเป็นบันไดที่พาคุณขึ้นไปสู่อนาคตที่มั่นคงและมั่งคั่ง ถ้าคุณเห็นด้วยว่าการศึกษาคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องฟังทุกวันให้เป็นนิสัย เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจจากซีรีส์นี้ครับ และพบกันใน EP 4 เครือข่ายธุรกิจจีน เชื่อมต่อคือพลัง
คุณรู้ไหมครับว่า คนจีนมีคำพูดหนึ่งที่ทรงพลังมาก ถ้าอยากไปเร็วให้เดินคนเดียว แต่ถ้าอยากไปไกล ให้เดินไปด้วยกัน และนี่แหละครับ คือหัวใจของเครือข่ายธุรกิจจีน ยินดีต้อนรับสู่ ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ช่องที่จะถอดรหัสความคิด และวิธีสร้างความสำเร็จ จากมุมมองของคนทั่วโลกมาฝากคุณทุกวัน สำหรับชาวจีน ธุรกิจไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเงินเพียงอย่างเดียว แต่มันขับเคลื่อนด้วยความสัมพันธ์ หรือที่เรียกว่า กวานซี หรือ กวานชี่ หมายถึงเครือข่ายความสัมพันธ์ที่สร้างจากความไว้ใจ การช่วยเหลือเกื้อกูล และการตอบแทนกัน
ลองนึกภาพครับ ถ้าคุณเปิดร้านเล็กๆ ในชุมชนจีน คุณอาจมีคู่แข่งหลายเจ้า แต่ถ้าคุณมีเครือข่ายกับซัพพลายเออร์ ร้านอาหาร ร้านค้าอื่นๆ คุณอาจได้สินค้าถูกกว่า ได้ลูกค้ามากขึ้นจากการบอกต่อ และธุรกิจเล็กๆ ของคุณ ก็อาจเติบโตได้เร็วกว่าที่คิด แล้วเราจะใช้กวานซีแบบนี้ในชีวิตประจำวันยังไง 1. สร้างความสัมพันธ์ก่อนผลประโยชน์ อย่ามองทุกคนเป็นเพียงโอกาสทางธุรกิจ แต่จงสร้างความจริงใจ 2. ให้ก่อนรับ การช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ อาจสร้างสะพานไปสู่โอกาสที่ใหญ่กว่า 3. รักษาความสัมพันธ์ต่อเนื่อง อย่ารอจนมีเรื่องจะขอแล้วค่อยทัก แต่ควรเชื่อมต่อเป็นประจำ ชาวจีนมีสุภาษิตว่า คนหนึ่งคือจุดไฟ แต่หลายคนคือแสงสว่าง นี่คือเหตุผลว่าทำไมธุรกิจจีนจำนวนมาก ถึงสามารถขยายตัวจากชุมชนเล็กๆ ไปสู่ตลาดโลก เพราะพวกเขาไม่ได้เดินลำพัง แต่เดินไปด้วยกัน เครือข่ายไม่ได้หมายถึงการรู้จักคนเยอะๆ แต่คือการสร้างความไว้ใจที่ยืนยาว และถ้าคุณเริ่มสร้างกวานซีในแบบของคุณตั้งแต่วันนี้ วันหนึ่ง เครือข่ายนี้อาจเป็นบันไดสู่โอกาสใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน ถ้าคุณเห็นว่าความสัมพันธ์คือพลังที่แท้จริงของความสำเร็จ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องฟังทุกวันให้เป็นนิสัย เพื่อรับแรงบันดาลใจดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ แล้วพบกันใน EP 5 การทำงานหนัก หัวใจของความก้าวหน้า
คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมชาวจีนถึงถูกยกให้เป็นหนึ่งในชาติที่ขยันที่สุดในโลก เพราะสำหรับพวกเขาการทำงานหนักไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่คือหนทางสร้างชีวิตใหม่ ยินดีต้อนรับสู่ ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกแนวคิด และบทเรียนจากทั่วโลก เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ชีวิตคุณก้าวหน้าได้ทุกวันครับ ในสังคมจีนคำว่า กินข้าวเช้า6โมง เลิกงาน4ทุ่ม ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่คือความจริงที่คนจำนวนมากเผชิญทุกวัน เพราะพวกเขาเชื่อว่า การทำงานหนักวันนี้ คือการสร้างรากฐานชีวิตพรุ่งนี้ สมมุติว่ามีคนสองคนเริ่มต้นเท่ากัน คนหนึ่งทำงานตามเวลาเป๊ะๆแค่พอผ่านไปวัน อีกคนหนึ่งตั้งใจเรียนรู้ทำงานเกินมาตรฐาน เพิ่มทักษะทุกวัน ผ่านไป 3 ปี คนแรกอาจยังอยู่ที่เดิม แต่คนที่ทุ่มสุดตัวได้เลื่อนตำแหน่ง ได้โอกาสใหม่ๆ และสร้างรายได้มากขึ้นครับ
แล้วเราจะดึงพลังการทำงานหนักแบบคนจีนมาใช้ยังไง 1. ทำงานเกินความคาดหวังเล็กน้อย อย่าหยุดที่คำว่าพอแล้ว แต่เพิ่มคุณค่าอีกนิดเสมอ 2. ใช้เวลาที่เหลือสร้างทักษะใหม่ เพราะงานวันนี้อาจไม่อยู่ตลอด แต่ทักษะจะติดตัวคุณตลอดไป 3. มองงานหนักเป็นการลงทุน ทุกหยดเหงื่อคือหุ้นที่คุณลงทุนในอนาคตของตัวเอง คนจีนมีสุภาษิตว่า ไม่มีเส้นทางสั้นสู่ยอดเขาที่สูงที่สุด และความจริงคือ ทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ล้วนถูกปูด้วยหยาดเหงื่อและความอดทน งานหนักไม่ได้แปลว่าทำจนหมดแรง แต่หมายถึงการโฟกัส ใช้แรง ใช้ใจ และสร้างผลงานที่เกินมาตรฐานไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ หัวใจของการก้าวหน้าที่โลกยอมรับในคนจีน และคุณก็สามารถใช้มันสร้างเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองได้เช่นกัน ถ้าคุณเชื่อว่าการทำงานหนักคือการลงทุนที่คุ้มค่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วพบกันใน EP 6 ความอดทน พลังที่ทำให้จีนไม่เคยหยุดโต
คุณรู้ไหมครับ สิ่งที่ทำให้ชาวจีนก้าวจากประเทศยากจน กลายเป็นหนึ่งในมหาอำนาจเศรษฐกิจโลกในไม่กี่สิบปี ไม่ใช่แค่ความขยัน แต่คือความอดทน ยินดีต้อนรับสู่ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ช่องที่จะพาคุณเข้าใจแนวคิด ความคิด และแรงบันดาลใจที่จะทำให้คุณพัฒนาชีวิตได้จริงในทุกวัน ความอดทนของคนจีนไม่ใช่การทนเฉยๆ แต่คือการยอมรับความลำบากระยะสั้น เพื่ออนาคตระยะยาว พวกเขาสามารถทำงานหนักหลายปีโดยไม่หวังผลทันที แต่เชื่อมั่นว่าทุกการรอคอยจะคืนผลลัพธ์มหาศาลในวันหน้า ลองนึกภาพคนสองคน เริ่มทำธุรกิจเล็กๆ พร้อมกัน คนแรกใจร้อน ลงทุนใหญ่ทันที หวังรวยเร็ว แต่ล้มเหลวไว ส่วนอีกคนใช้เวลา 5 ปีสะสมทุน เก็บลูกค้า ฝึกทักษะ ผลลัพธ์คือเขาสร้างธุรกิจที่มั่นคงและอยู่รอดในระยะยาว แล้วเราจะนำความอดทนแบบจีนมาใช้กับชีวิตเราได้ยังไง 1. ยอมลำบากตอนนี้เพื่อสบายในอนาคต ถามตัวเองเสมอว่า วันนี้ที่เหนื่อยจะคุ้มค่าในอีก 5-10 ปีไหม 2. คิดแบบมาราธอนไม่ใช่วิ่ง 100 เมตร ความสำเร็จใหญ่ไม่ได้เกิดจากการเร่ง แต่เกิดจากการไม่หยุด 3. ฝึกใจให้รอคอย ไม่ตัดสินทุกอย่างที่ผลลัพธ์วันนี้ แต่ดูเส้นทางระยะยาว สุภาษิตจีนโบราณบอกไว้ว่า แม่น้ำยิ่งใหญ่เกิดจากหยดน้ำเล็กๆ ที่ไหลไม่หยุด ความอดทนก็เช่นเดียวกัน มันอาจดูช้า แต่มันไม่เคยไร้ค่า และสุดท้ายมันจะพาคุณไปถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ความอดทนของคนจีนคือการไม่หยุดโต แม้ต้องเผชิญความยากลำบาก และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้พวกเขาเปลี่ยนตัวเอง จากประเทศกำลังพัฒนา กลายเป็นผู้นำเศรษฐกิจโลก คุณเองก็สามารถใช้พลังนี้เปลี่ยนเส้นทางชีวิตของตัวเองได้เช่นกัน ถ้าคุณเชื่อว่าความอดทนคือพลังที่แท้จริง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องฟังทุกวันให้เป็นนิสัย และพบกันใน EP 7 เครือข่าย กุญแจลับของความสำเร็จแบบจีน
คุณรู้จักคำว่ากวนซีไหมครับ สำหรับชาวจีน คำนี้คือเครือข่ายความสัมพันธ์ที่มีค่ามากกว่าเงินสดในกระเป๋าเสียอีก ยินดีต้อนรับสู่ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ช่องที่จะพาคุณเข้าใจแนวคิด ความคิด และแรงบันดาลใจที่ช่วยให้คุณพัฒนาชีวิตได้จริงในทุกวัน ในวัฒนธรรมจีน การสร้างเครือข่ายไม่ใช่เรื่องทางเลือก แต่เป็นรากฐานของการทำธุรกิจและการใช้ชีวิต เพราะสำหรับพวกเขา คนที่รู้จักคุณและไว้ใจคุณ อาจเปิดประตูโอกาสที่เงินไม่สามารถซื้อได้ ลองจินตนาการดูนะครับ มีนักธุรกิจสองคน เริ่มต้นจากทุน 1 ล้านบาทเท่ากัน คนแรกเก่งมาก แต่ทำทุกอย่างคนเดียว ไม่มีพันธมิตร อีกคนใช้เวลาไปสร้างเครือข่าย รู้จักคนในวงการ เจอผู้ร่วมทุน ผ่านไป 5 ปี คนแรกยังติดอยู่กับธุรกิจเล็กๆ ส่วนอีกคนขยายธุรกิจไปไกล เพราะมีสะพานที่เครือข่ายช่วยสร้าง แล้วเราจะเอาแนวคิดนี้มาใช้ได้ยังไง 1. ให้ก่อนเสมอ เครือข่ายที่แท้จริงไม่ใช่การขอ แต่คือการให้โดยไม่หวังผลทันที 2. สร้างความไว้ใจ ความสัมพันธ์จีนแข็งแรงเพราะยืนอยู่บนคำว่าเชื่อใจ 3. เชื่อมต่อกับคนที่คิดเหมือนกัน เครือข่ายที่ดีต้องช่วยกันผลักดัน ไม่ใช่ดึงกันลง มีคำพูดจีนที่ว่า เดินคนเดียวไปได้ไว แต่เดินไปด้วยกันไปได้ไกล และนี่คือความจริงที่ทำให้ชาวจีนสร้างธุรกิจที่แข็งแรง และผ่านวิกฤตมาได้ครั้งแล้วครั้งเล่า เครือข่ายคือกุญแจลับที่ชาวจีนใช้สร้างความมั่งคั่งและความมั่นคง และถ้าคุณอยากสำเร็จในโลกปัจจุบัน คุณต้องไม่เพียงแต่เก่ง แต่ต้องมีคนรอบตัวที่พร้อมไปกับคุณ ถ้าคุณเห็นว่าเครือข่ายคือสมบัติที่ประเมินค่าไม่ได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วพบกันใน EP 8 ข้อเสีย เมื่อความขยันและอดทน กลายเป็นดาบสองคม
คุณเคยได้ยินไหมครับ ว่าความขยันและความอดทน คือกุญแจสู่ความสำเร็จ แต่มันก็อาจเป็นดาบสองคม ที่ทำร้ายชีวิตได้เหมือนกัน สวัสดีครับ นี่คือ ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ช่องที่จะพาคุณเข้าใจแนวคิดและบทเรียนจากทั่วโลก เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ชีวิตคุณก้าวหน้าไปทุกวัน ความจริงคือ ชาวจีนจำนวนมากต้องแลกความสำเร็จด้วยสุขภาพและเวลา ทำงานวันละ 12-16 ชั่วโมงติดต่อกันหลายปี จนเกิดปัญหาเบิร์นเอาท์และโรคเรื้อรัง ความอดทนที่มากเกินไปอาจทำให้ไม่กล้าพูด ไม่กล้าเปลี่ยน และยอมทนกับสิ่งที่ทำร้ายตัวเอง ลองนึกภาพคนที่ทำงานแบบ 996 คือ เริ่มงาน 9 โมงเช้า เลิกงาน 9 โมงทุ่ง ทำแบบนี้ 6 วันต่อสัปดาห์ เงินอาจเพิ่มขึ้น แต่สุขภาพทรุดและครอบครัวห่างเหิน นี่แหละครับ ด้านมืดของความขยันและอดทนที่ไม่มีขอบเขต แล้วเราจะป้องกันไม่ให้ความขยันกลายเป็นกับดักได้ยังไง 1. ตั้งขอบเขตชัดเจน ทำงานเต็มที่แต่ต้องมีเวลาให้สุขภาพและครอบครัว 2. พักเท่ากับการลงทุน การพักผ่อนคือพลังงานสำคัญ ที่ทำให้คุณทำงานได้ยาวนาน 3. อดทนกับสิ่งที่ควรอดทน แต่อย่าฝืนในสิ่งที่ทำร้ายตัวเองในระยะยาว สุภาษิตจีนบอกว่า เชือกที่แข็งแรงที่สุดก็ขาดได้ ถ้าไม่มีการผ่อนแรง ความหมายคือ แม้คุณจะมีความขยันและอดทนมากเพียงใด แต่ถ้าไม่รู้จัก balance คุณก็อาจหมดแรงก่อนถึงเป้าหมาย ความขยันและความอดทน คือพลังยิ่งใหญ่ของชาวจีน แต่ถ้าขาดการจัดการมันอาจกลายเป็นดาบสองคมที่ทำร้ายตัวเอง คุณต้องเลือกใช้มันอย่างฉลาด เพื่อให้ความสำเร็จที่ได้มาไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี แต่เป็นชีวิตที่คุณภูมิใจ ถ้าคุณเห็นด้วยว่าความขยันต้องเดินคู่กับสมดุล อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วพบกันใน EP 9 สรุป Mindset แบบจีนที่ทำให้โลกยอมรับ
จากประเทศที่เคยยากจนที่สุดในโลก สู่การเป็นมหาอำนาจเศรษฐกิจ ภายในเวลาไม่กี่สิบปี คำถามคือ อะไรคือหัวใจของความสำเร็จนี้ ยินดีต้อนรับสู่ ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ช่องที่จะพาคุณเรียนรู้แนวคิด และแรงบันดาลใจจากทั่วโลก เพื่อพัฒนาชีวิตคุณให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคง หลังจากเราผ่าน 8 ตอนก่อนหน้านี้ วันนี้คือเวลาที่เราจะสรุปว่า Mindset แบบจีน มีอะไรที่โลกทั้งโลกเรียนรู้ได้บ้าง 1. ความขยันที่ผลักให้คนจีนลุกขึ้นมาทำงานวันละ 12 ชั่วโมง โดยไม่บ่น 2. ความอดทนที่ยอมเหนื่อย ยอมลำบากเพื่อผลลัพธ์ระยะยาว 3. เครือข่ายหรือกวนซี ที่สร้างโอกาสใหม่ๆ มากกว่าเงินสดในกระเป๋า 4. การเก็บเล็กผสมน้อย ที่เปลี่ยนเศษเงินเป็นทุนใหญ่ในอนาคต 5. การศึกษาและการพัฒนาตัวเอง ที่ครอบครัวจีนยอมทุ่ม แม้ไม่มีเงิน สิ่งเหล่านี้รวมกัน กลายเป็นสูตรสำเร็จที่ทำให้จีน จากเด็กหลังห้อง กลายเป็นผู้เล่นตัวจริงของโลก และนี่คือบทเรียนที่คุณเองก็หยิบมาใช้ได้ ขยัน อดทน และสร้างเครือข่าย นี้ไม่ใช่เรื่องของชาติใดชาติหนึ่ง แต่มันคือกฎสากลของความสำเร็จ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในเส้นทางของตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เก่งที่สุด หรือฉลาดที่สุด แต่คุณต้องเป็นคนที่ไม่หยุดพัฒนา และนี่คือสิ่งที่ mindset แบบจีน สอนโลกทั้งใบ ถ้าซีรีส์นี้ทำให้คุณได้แรงบันดาลใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องฟังทุกวันให้เป็นนิสัย เพื่อไม่พลาดซีรีส์ใหม่ๆ ที่จะช่วยคุณ สร้างชีวิตที่ดีกว่าเดิมทุกวัน